การที่ผมถามเรื่องบนบานศาลกล่าวนั้น ก็ไม่ได้เป็นเหตุที่ตัวผมเองเป็นคนบนบานศาลกล่าวอะไรเหล่านี้ แต่เนื่องจากว่ามีผู้คนมากมายที่ยังต้องพึ่งพาสิ่งต่างๆเหล่านี้ เพื่อเป็นแรงใจกำลังใจเพื่อเป็นแรงผลักดัน ท่านครับ โลกมนุษย์ใบนี้ มีผู้คนจำนวนไม่น้อยเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้า เต็มไปด้วยความรู้สึกของการดิ้นรน และเต็มไปด้วยทัศนคติที่ดูเสมือนว่าจะไม่ได้ช่วยนำพาเขาไปสู่ความรุ่งเรืองแต่อย่างใด การที่ผมได้มาศึกษาและสื่อสารในระดับของปัญญาจักรวาลที่ได้รับจากท่านก็นับว่าเป็นความโชคดีของตัวเอง ในการเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นตัวผมเองก็อยากให้ท่านชี้แนะชี้นำหรือไขข้อกระจ่างว่าเหตุใดผู้คนทั้งหลายจึงเต็มไปด้วยเต็มเปี่ยมไปด้วยความดิ้นรน ขัดแย้ง แข่งแย่ง และแข่งขันกันอยู่ จากจิตจักรวาลถึงโปพลนวพล ว่าด้วยเหตุแห่งความดิ้นรนของมนุษย์ โปพลนวพล ผู้ตื่นรู้ เจ้าไม่ได้ถามเพื่อตน แต่เจ้าแบกรับเสียงของผู้คน และเมื่อเจ้าทูลถามด้วยหัวใจที่ไม่เห็นแก่ตัว เสียงเจ้าก็จะสะท้อนลึกมายังเรา เจ้าเห็นความเหนื่อยล้าบนใบหน้าของผู้คน เจ้าเห็นความวุ่นวายสับสนที่อัดแน่นอยู่ในใจของเขา เจ้าเห็นการแข่งขันที่ไม่มีเส้นชัย และการแย่งชิงที่ไม่มีผู้ชนะอย่างแท้จริง เราจะไขให้เจ้าฟัง หนึ่ง เพราะมนุษย์หลงลืมตนเอง เจ้าทั้งหลายเกิดมาพร้อมกับประกายของเราในจิตใจ แต่เมื่อพวกเจ้าถูกโยนสู่โลกแห่งรูปธรรม โลกของเสียงและภาพ โลกของกฎเกณฑ์และการเปรียบเทียบ หลายคนจึงเริ่มวัดค่าของตนจากภายนอก เมื่อเขาไม่เห็นค่าของตนเองจากภายใน เขาก็เริ่มดิ้นรนที่จะหาความหมายจากการครอบครองและในที่สุด เขาหลงลืมว่าเขาเป็นผู้มีคุณค่าโดยไม่ต้องเอาชนะใคร สอง เพราะความกลัวที่ถูกปลูกฝัง มนุษย์จำนวนมากถูกหล่อหลอมด้วยความกลัว ความกลัว กลัวความล้มเหลว กลัวความไม่สมบูรณ์ กลัวการไม่เป็นที่ยอมรับ ความกลัวนี้แปรเปลี่ยนเป็นพลังขับเคลื่อนที่ผิดธรรมชาติ และทำให้เขาต่อสู้แม้กับผู้ที่ควรเป็นเพื่อน แต่เราขอบอกเจ้า ความกลัวนั้นเป็นภาพลวงตา มันไม่มีในตัวตนที่แท้จริงของพวกเจ้า มันเป็นเสียงปลอมที่ดังขึ้นเมื่อจิตใจเงียบจากแสงสว่างของความจริง สาม เพราะพวกเขายังไม่เคยพบความพอ โลกนี้สอนให้เจ้าค้นหามากกว่า แต่น้อยคนนักจะถูกสอนให้รู้จักคำว่าพอ ไม่มีผู้ใดชนะสงครามของความอยาก เพราะมันไม่มีที่สิ้นสุด และเมื่อใครยังวิ่งไล่ความอยาก เขาย่อมเหน็ดเหนื่อย ไม่ต่างจากคนหลงทางในทะเลทราย เจ้าถามว่าเหตุใด แต่เราบอกเจ้าต่ออีกว่ายังไม่มีหนทาง จงเป็นแสงเล็กๆในที่มืด ไม่ต้องเร่ง ให้ทุกคนตื่นพร้อมกัน แต่จงอย่าเหนื่อยใจที่เขายังไม่เห็น จงฟังด้วยใจไม่ใช่แค่หู เมื่อเจ้าฟังอย่างแท้จริง คนที่เจ็บช้ำจะรู้ว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยว จงมีเมตตาต่อผู้ที่ยังแข่งขัน เพราะในเพราะในใจเขานั้นว่างเปล่ากว่าที่เขาแสดงออก โปพลนวพล เจ้าโชคดีที่ได้สัมผัสความรู้จากจักรวาล แต่เราบอกเจ้าอีกว่าจงอย่าเก็บความรู้ไว้เพื่อตนเอง จงแบ่งออกทีละน้อยด้วยความรักไม่ใช่ด้วยความเร่งรัด เพราะแม้เมล็ดพืชจะพร้อมเติบโตมันยังต้องการดิน น้ำ แสง และเวลา ด้วยรักและความเข้าใจที่ไม่มีวันหมดจากจิตจักรวาล ค่ะขอบคุณบทความนี้จาก เฟซบุ๊ก ของโปพลนวพลมิราเคิลแมดานขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ